โอเค ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยเหมือนเดิมเช่นเคยครับ
จะพา FC กินเหล้าเด้อ
สวัสดีลาเต้ ฮะ
จะพา FC กินเหล้าเด้อ
<laughs> มื้อนี้สิพามากินเหล้าครับอ้าวสวัสดี
มันเป็นคนตัวเนี่ยธรรมดาตัวเนี่ย
คนนี่แหละ
มันเป็นคนธรรมดาตัวเนี่ย
ย่านเมียอยู่บ่แฮมเมอร์
ฮะ
ย่านเมียอยู่บ่ ย่านอยู่บ่เมียน่ะ มีหยังเว้าได้เด้ย่านอยู่บ่ไอ้ตักน่ะ
ญาติเหนียวเมียเนี่ยเกรงใจเขาไว้
โดนๆเพื่อนมาหาครับเพื่อนเลิฟครับ นานๆมาหาทีครับ หางานเนี่ยเก่งสุดยอดเลยครับแรงงานครับ มานั่งข่าวงานครับแม่สอดครับ ระดับเฮียเนี่ยครับเฮียแฮมเมอร์ <laughs> เฮียแฮมเนี่ยครับ รถคอกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ได้ระบอกงั้นน่ะ
ยัง
เอาจะกวนกันเป็นเด็กๆขอถ่ายคลิปอยู่เนี่ยหากวนกันทุนน่ะ เห็นกันว่าได้หยอกกันเลยเนาะ หยอกกันโลด คลิปนี้มาทั้งเว้านั่งเว้านั่งคุยกันครับนั่งเล่นครับ นี่อย่างไรครับ อย่ากัดไอ้
เอามามันก็ได้ หาน้ำแก้
กัดพี่เต้เฮียง
ฮะ
มาแก้กระถอนมาถอนก็แก้เลยแหละ จวดเด้อนะพี่น้องยังมาแรงขับมา บัก40เนาะจวดเข้าไปเนาะโอ้ยคือแสบครับ
โอ้ เมื่อคืนก็ออกมาตี 1เนาะ ไปเบิ่งอัน
เอาไปเล่บ่ได้แรงงานเธอบอกเพื่อนน่ะบ่ได้ขึ้นคลองบ่มื้ออื่นบ่ โอ้มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ นี่วันอาทิตย์บ่
ปิดแล้วมาส่งมือออกมือแล้ว
อ๋อ แต่เดี๋ยวว่าวันอาทิตย์เนาะ
ไม่ได้เอาแล้วมันราคาถึง
เมืองครับพี่น้องกำลังหางานอยู่เนี่ยสุดยอดเลยครับ จัดงานเองนี่เนี่ย วัยรุ่นสั่งโตครับ หางานเองวิ่งเองครับสุดยอดครับ เสียไงกำลังหางานอยู่ครับเสียปี สายลุย สุดยอดครับ เงินทองมันรั่วไหลครับ สองไอ้น้องครับ
ฮะ
ลงคลิปมันนั่นไปคนเบิ่งอย่างหลายเด้เสียปี ลงเสียปีลงเสียปีรอบที่แล้วท่านเนาะ ลงคลิปอยู่หั่นน่ะ
เออ
เบิ่งคลิปเจ้าของไงเสียปี
ไปเรื่อย
ลงสองคลิปพุ่นเลยแม่คนเบิ่งตั้งหลายอ่ะ <laughs> ขึ้นเองบ่เฮ้ยเมื่อ
ฮะ
ขึ้นเองบ่
บ่แล้ว
บ่ของมันไปขึ้นโรงงานน่ะ
เฮ็ดเองเฮ็ดเองตัว
ว่าอยู่ เห็นพูดถึงว่าบ่ได้ว่าไผนะเห็นเขาไปขึ้นนะ เขาว่า อันที่ว่าเขาก็รับจ้างขับ10 ล้อเนาะ ถ้าของเสียหายมาแม่นบ่ เขาได้รับผิดชอบบ่แฮมเมื่อเขาว่ามันครบอยู่ดิออกจากโรงงานมันบ่ บัดนี้ของมัน อิหยังคล้ายๆว่ากล่องบุบบ่
มันบุบมันแตก แม่นบุบมันแตกเขาก็
บัดนี้
มันลูกค้าบ่เอาก็ต้องจ่ายเงินตัว
มันว่าอัน 2-3 พันจังซี้
เออ
โอ้ข่อยสิไปรับผิดชอบจั่งใดว่าเงินค่าเที่ยวข่อยก็บ่เหลือแล้วก็เวียนของเขาน่ะข่อยก็คลุมผ้ามาดีๆว่าแต่ว่าอันเอามาโยนแบบ คนลงผิดพลาดนะ ข่อยก็เว้าหยังบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าดีๆแหล้วเนาะโอ้มันก็มีทุกรูปแบบเนาะ
พันบ่
เบิ่งแล้วก็ได้เนาะ เบิ่งทรงรถแล้วพี่น้องสวยมากเลยครับทรงรถครับ ไม่ถึงกับย่อครับ นั่งเล่นยามแลงพี่น้องเอ้ย เอ้าโอ้ท่อขึ้นมาอีกแล้ว เราตะคองขึ้นมาเนี่ย ปิ้ง ไปลักกับท่อขึ้นมาอีกแล้ว
มันมาแต่อีกแล้ว
จักเหลียวไปคาบมาเถอะไป ตื้อแท้ๆ โอ้แล้วก็อ้ายเพิ่นไอ้เต้เพิ่น
ไม่เข้าตัวเราบ่
โอ้ยมุมเลยดวนพริกวะเนาะให้เหมือคำมา <laughs> ได้ดวนพริกวะเนาะ
นี่ยังวะเดี๋ยวโทรนี่กันปะ ไม่สอดนี่เลย
ในงานอย่างให้เหมือ โอ้ได้แล้วครับพี่น้องโคตรเก่งเลยครับหางานทางโทรศัพท์ครับ
ล้างด้วย
เอาเป็นตัวอย่างได้นะครับสุดยอดครับ หางานเองครับแล่นเองครับ
ได้รถยังครับเนี่ย ขึ้นอะไรครับ ขึ้นที่ไหนครับพบพระครับ อ๋อขึ้นตอนไหนครับ อ๋อครับเพราะว่าผมอยู่เนี่ย ใกล้ๆเนี่ยครับ
อยู่42
เอาครับเอา เบอร์นี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึง 064
โอ้ได้งานนะครับเก่งมากเลยครับ
428
ใครอยากวิ่งให้ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ หางานทางไลน์ครับ หาจริงได้จริงครับ วิถีรถคอกครับประมาณนี้นะครับ ไหนสั้นเลยไหมล่ะ ได้หรือเปล่าให้มึง ได้หรือเปล่า
เรียบร้อยแล้ว add ไลน์เข้าไป อิหยังก็ ที่มึงว่าน่ะเคยอิหยังก็
จักเดี๋ยวลืมละ
บ่ลูกอิหยังก็ที่ว่าโลละ30 บาทนะ
ยังวะ โอ้ยัง
มาอิหยังก็
<laughs> ลืมละ โอ้ยังวะ ได้ใส่งานกี่ดิโคบ่
เออ
ได้เท่าไหร่
5,500
งานจากตันงานสวนบ่หรืองานนั่น
เป็นนี่แหละ
คือนี่ใส่
โซ่โอนะ
กิริ คือว่ากิริโค
โซ่โอ
โซ่โอมึงได้มีแพง
เขาว่าลูกอีหยัง
ผู้ใดเว้าเขาบ่ได้เว้า เป็นซื้อไผน่ะ
บ่เนี่ย
ซื้อไผน่ะซื้อบ้างเด้
ปีฉัดแก้วอีหยัง
ใส่เบิ่งเรื่องงานอยู่มึงเด้
เดี๋ยวเขายังบ่ได้ส่ง
กิริโค เขาคือว่ากิริโค
ครับผม
พี่โทรไปเบอร์นี้ค่ะแป๊บนึงนะ087ค่ะ
087
201
201
8729
8729
บอกว่าเป็นรถของหลวงอู๊ดนะคะ
ครับ
เดี๋ยวหนูจะส่งตำแหน่งไปให้นะพี่แต่ว่าตำแหน่งอ่ะมันจะไปหยุดตรงสามแยก
ครับ ครับ
ทีนี้พอมันหยุดสามแยกปุ๊บพี่เลี้ยวซ้ายไปประมาณ50 เมตร
ครับ
มันเป็นแปลงพริกอะพี่ หรือไม่ก็เดี๋ยวพี่ถามเขาอีกทีหนึ่งก็ได้เผื่อเขาให้ขึ้นที่อื่น
ครับ
โอเคค่ะโทรไปเลยนะพี่
ครับ
ค่ะ
สามแยกเลยฮะมึง
ซอโอได้ไหม ถ้าซอโอตัวสามแยกขึ้นมาได้ไหม
จุดนัดรถนะ
เออ มันมีอย่างอยู่
มองได้มีสามแยกก็มีแต่แผงผักอ่ะ ไปขึ้นสวนวะน่ะ
0 1 8 7
หางานได้จริงครับสุดยอดครับดูเป็นตัวอย่างได้ใครอยากวิ่งครับ
ฮัลโหลครับ นี่รถหลวงอู๊ดนะครับผม ครับที่เก็บที่ขึ้นนะครับ ครับผม ครับ ครับผม กี่ดีโค
ด้วยกิริโคก็ยังว่ากิริโคพุ่นน่ะมึงก็ตำรวจพุ่นนะ
อยู่ไหนวะ
ได้เขาให้ไปถ่ายใส่พุ่นน่ะ คือมาถามเขา
ว่าเขาจะส่งตำแหน่งให้
โอ้บ่ แล้วเบิ่งตำแหน่งนั่นที่เบิ่งค่อย
กี่ดีโค
กิริโคมันต้องพุ่นตัวกิริโคน่ะ
มอง
อันนี้โซโอ
ลงไปประมาณอีกโลอ่ะ บ่ไกลเนาะ
โอ้ไกลอยู่ดิ
ฮะ
กิริโค มองป้อมตำรวจน่ะมั้ อันนี้มันเป็น
มองที่ว่ามีตาตั้งมีหยังหลายๆอยู่นั่นแม่นบ่
ตัวไปทาอยู่หมองป้อมตำรวจ
เพราะว่ามันสิเป็นสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไป
โค้ง สามแยก
หมากอิหยังที่ว่า เว้าว่าหั่นแหมที่ว่าโลละ30แหมตัวนั่งอยู่หั่นแหม หมาก ที่ว่าไปเฮ็ดวุ้นเฮ็ดวุ้นอิหยังน่ะ
โอ้บุก
เออบุก
ขึ้นบุกบ่
เออ
ขึ้นบุกขึ้นลุย
ขึ้นบุก
ไปลงเส
ไปตีมุม
เอ้าก็ขึ้นบุก
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยว
เออไปโชคดี
มื้อหน้ามาเล่นไหมโอเค
เออ เออ
เดี๋ยว
บุกหรือลุยไปโชคดีเดี๋ยวเล่นด่วนเลยนะ ตั้งแต่กับว่าเขามาเล่นน้ำโอเคโอเค ไปครับได้งานแล้วครับ ไปโชคดีโชคดีร่ำรวย ไปแล้วครับ ขึ้นงานนะครับ ใครสนใจนี่ดูเป็นตัวอย่างง่ายครับหางานทางไลน์ครับมีงานวิ่งจริงครับ สามารถเอา สร้างรายได้ให้เราได้ครับมีรถคอกสักคันนี่ทำได้ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อๆไปครับคลิปนี้จะมีประโยชน์หน่อยครับเจอกันคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ